Rabbit shopping เพื่อนซีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้อหิน ต้อลม ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม ปัญหาสุขภาพดวงตาสามารถหลีกเลี่ยง ปกป้อง ดูแล ฟื้นฟู รักษาได้ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตา เบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่ เข้มข้นทุกหยด จากสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศถึง สิบสี่ ชนิด ลงในหนึ่ง softgel ที่มีกลิ่นหอมของผลไม้ รีบกลับมาดูแลตัวเอง เพราะดวงตาไม่ใช่แค่หน้าต่างของหัวใจ แต่ยังเป็นแสงสว่างของชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่
ปัญหาสายตาของพี่นะอาการมันจะแบบมันจะมัวมาก่อนอายุยังน้อยนะแต่เราเริ่มสายตาเริ่มเริ่มเริ่มแบบมัวมัวละเพราะอะไรเพราะว่าเราใช้สายตากับแสงเยอะเวลาขึ้นบนเวทีเนี่ยเราจะมองเห็นแฟนเพลงมัวมัวแบบ มันไม่ชัดพอไปหาหมอรู้ไหมหมอเขาบอกว่าเนี่ยมนต์สิทธิ์จอประสาทตาเริ่มเสื่อมแล้วนะเฮ้ยจริงเหรอหมอผมก็ตกใจนะเราใจเสียวูบเลยนะ จนมาเจอเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่ก็เลยลองดูแค่วันละหนึ่งเม็ดตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพดวงตารู้สึกสายตาดีขึ้นตาไม่แห้งที่สำคัญนะครับเวลาไปร้องเพลงนะขึ้นคอนเสิร์ตเจอแฟนคลับถ่ายรูปแฟดเฟิดเข้าหน้าเข้าตาอู้ไม่ต้องห่วงครับผมไม่กังวลแล้วนะครับชีวิตตอนนี้กลับมาสว่างไสว สดชื่นแจ่มใสมากกว่าเดิมนะครับเห็นแฟนเพลงทักทายทุกวันนี้โอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นแฟนเพลงกอดกันนะครับรักกันเหมือนเดิมไม่ได้หยิ่งแล้วนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย รักษาสายตาคู่นี้ของเราไว้ให้ดีผมมนต์สิทธิ์คำสร้อยเป็นห่วงมากนะครับแฟนเพลงทุกท่านนะครับดวงตาเรามีแค่คู่เดียวนะอย่าลืมใส่ใจสุขภาพดวงตาด้วยนะครับเนี่ยเลยครับเบญจออยล์ไอพลัสเบอรี่นะครับเม็ดเดียวนะครับรับรองเลยครับแน่นอนชัดเจนเหมือนผมมนต์สิทธิ์คำสร้อยทุกวันนี้ ไปไหนมาไหน ผมมองไกลๆก็ยังเห็นเลยครับตัวนี้แหละครับช่วยผมได้สายตาผมใสสว่าง
ยิ่งเราอายุมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยิ่งทำให้ดวงตาของเราเสื่อมสภาพและเมื่อดวงตาของเราเสื่อมสภาพก็อาจจะเกิดโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสายตาได้ซึ่งมันน่ากลัวมากๆเลยแหละค่
ถ้ากลัวกันมากขนาดนี้นะครับมาทางนี้เลยดีกว่านะครับมาเจอกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่เข้มข้นทุกหยดจริงๆและจากสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะครับช่วยป้องกันดูแลฟื้นฟูรักษาดวงตาของคุณได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
และที่สำคัญค่ะโปรโมชั่นวันนี้พิเศษที่สุดทุกคนต้องรีบสั่งซื้อเลยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่ค่ะรับประทานกันยาวๆเลยสี่กระปุกในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นตกเฉลี่ยค่ะเพียงวันละแค่เก้าบาทกับการบำรุงสายตาของเราค่ะ
ลายนี้อย่าให้ใครมา โฮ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  มือนี้อย่าให้ใครมาจับ หน้าผากนี้อย่าให้ใครมาจูบ แก้มนี้อย่าให้ใครลูบคลำ
สวัสดีคร
จ้า
สวัสดีค่
ั บ
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดี
ะ
รับ
คุณผู้ชมครับ อยู่กับช่วง
เป็นไง
ครับผม
เพลงจบไปแล้วแล้วเป็นไงเพราะไหม
เพราะสิพี่
อื
โอ้โห
ต้องต้องเดินเข้ามา
ม
ตอนนี้
ฟังตอนนี้เลย
พ่อจ๋าแม่จ๋าร้องตามกันหมดนะคะ แต่ว่าวันนี้ต้องก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณผู้ชมกันเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับชัยและพลอยลี่ช่วงเวลาดีๆนะครับ และที่สำคัญตรงกลางย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันอยู่กับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับโอ้โหเราจะสวัสดีกันทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ยเออ
ะ
<laughs> เรามารยาทดีครับพี่
วันนี้ผ่านไปครึ่งวันแรกเอาไม่ใช่
อ่า
แต่พี่มนต์สิทธิ์มา Rabbit Shopping ทั้งทีคุณผู้ชมค่ะ
อ่า
แน่นอนเลยว่าวันนี้ต้องมีของเด็ดมาฝากใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่มีได้ไงนะจ๊ะหนู
อืม
นี
จ๋าเออพี่นี่มีของดี
ยังไงค่รับพี่
อืม
ของดังจากเบญจออย
เออ อ๋
ว้าว
เอ้ยสำหรับพ่อพ่อแม่แม่เลยนะ
อ
ค่ะ
จ๊ะ
อ่า
โอ้โหพอพูดแบบนี้แล้วตาลุกวาวเลย โดยเฉพาะ
อืม
อืม
ใครที่ตอนนี้พี่ชัยตากำลังผ้ามัวอยู่
ครับ เออ
ใช้สายตาเยอะบอกเลยว่าขนาดตัวพี่มนต์สิทธิ์เอง
อืม
ก็เคยมีปัญหาสายตาแม้ว่าวันนี้เขาจะมายืนตาสดใสแววตาฉ่ำวาวแบบนี้นะ
เออ
แต่เคยผ่านสถานการณ์แบบนั้นมาแล้ว
พี่ชัย อ่
ถูก
ใช่ไหม
า
ต้องเลย
ครับพี่พี่เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
พี่นี่นะพี่เนี่ยสมัยสมัยที่เป็นพี่มาเป็นนักร้อง
อ่า
อ๋อ
พี่ก็ยังร้องรำทำเพลงมีวันหนึ่งนะพี่เล่าให้ฟังเลย
ค่ะ
เอาเลยพี่
มีวันหนึ่งพี่เนี่ยไปไปร้องเพลงแล้วทีนี้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแฟนเพลงหายไปหมด
อุ้ย
ฮะ
เขาไม่มาดูพี่กันเหรอหรือไง
ดูแต่ว่าข้างล่างพี่มองไม่เห็น
โอ้จริงดิ
มันมืดมัวไปหมดแล้วพี่ก็เลยเฮ้ยมันเป็นอะไรวะพี่ก็เลยแบบ
ว้าย
มันเป็นธรรมดาที่คนเราแบบมันมองไม่เห็นเลย
อ่า
อืม
พี่ก็เลยทำท่าเดินแบบว่าเออฉันมองเห็นฉันมองเห็นแต่ว่ามันไปสะดุดนู่นสะดุดนี่อยู่เรื่อย
อือฮึ
หุยเอาจริงๆย้อน
อืม
เออพี่
ไปตอนนั้นอะใจใจเป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจตัวโอ้โห
ใช่ ใจพี่หายเลยแต่พี่ก็ไม่กล้าบอกใคร
ครับผม
พี่ไม่กล้าบอกใครเพราะ
อืม
อืม
ว่าสายตาพี่ตอนนั้นมันมีจุดจุดยักไย่อะไรมันตาม
อ๋อมันมีหยักใยลอยๆอยู่ในภาพที่เรามองเห็นด้วย
หุยอย่างนั้นน่ากลัวแล้วนะพี่ชัย
อันนี้มันเป็นอาการของคนที่เป็นอาการหนักมากเลยนะพี่
ใช่ พี่ไม่กล้าบอกใครเลยนะ
อุ้ย
เออ
พี่ไม่กล้าบอกคน ใกล้ๆตัวเลยว่าพี่เป็นอะไร
ครับ แต่แต่ก่อนที่จะเจอพี่ไปหาหมอก่อนไหม
โอ้ยพี่ไปนะ
อ่าอ่าอ่า
นี่ก่อนพี่จะเจอพี่ไปหาหมอก่อนหมอว่าเฮ้ยประประสาทตาเสื่อมแล้วนะมันพี่มนต์สิทธิ์
เออ อันเนื่องมาจากอะไรอันเนื่องมาจากเราเจอเราเจอแสงเยอะใช่ไหม
ตกใจเลยเนื่องมาจาก หนึ่งหนึ่งพี่ทำงานหนัก
อ่า
ค่ะ
ทำงานหนักแล้วก็สองน่ะพี่พักผ่อนน้อยด้วย
พักผ่อนน้อย ครับผม
อืม
และอีกอย่างพี่เวลาร้องเพลงเนี่ยแสงไฟมันเยอะ
อืม
มันแยงตาตลอดเวลาคุณผู้ช่ม
อา
ตอนนั้นเรียกว่าเหมือนตาบอดไปชั่วขณะแล้วและหมอยิ่งมาพูดแบบนี้อีก
อ่า เออ
แต่ว่าในมือพี่มนต์สิทธิ์คือนี่เลยค่ะตัวเบญจออยไอพลัสเบอรี่
ใช่ตัวนี้เป็นตัวช่วยของ
อืม
โอ้โ
พี่
ครับพี่
ที่ทำให้พี่
ห
ที่ทำให้พี่นี่ตาพี่ใสขึ้น
อ่า
อ๋อ
มองอะไรก็ชัดเจนขึ้น
เห็นบอกว่าทานไปแค่กระปุกแรกรู้สึก
ครับ
โอ้ยไม่ยังไม่หมดเลย
เลย
อ๋อยัง
ว้าว
สายตาพี่ชัดเจน
ไม่หมดกระปุกด้วย อ่า
ใช่
อ่า
ตอนแรกใครแนะนำพี่ให้ให้มาใช้เบญจออยล์
อันอันนี้นะ พี่จะบอกให้นะอันนี้คือเป็นนักร้องรุ่นพี่
อืม
อ๋อ
ครับผม
คือเขาบอกว่าเขาเขาเขาทานเป็นประจำพอลองมาทานดู
อ่า ครับผม
ค่ะ
รู้ไหม ชัดเจนขึ้นสายตาพี่จะมอง
อ่าฮะ
มองอะไรก็ชัดเจนขึ้นไม่ต้องใส่แว่นแล้ว
อ
อ่า
พี่มองไกล่ๆพี่รู้เลยว่าตัวตัวหนังสือยังไงไงพี่รู้หมด
า ดังนั้นแปลว่าใครที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะเรื่องของการที่แบบว่าเจอแสงแดดเจอแสงไฟตาพร่ามัวไปตามอายุหรือบางครั้งเนี่ยตามองไม่เห็นไปบางชั่วขณะหรือหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นอาการของอาการตาบอดชั่วขณะเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
วันนี้คุณผู้ชมเจอทางเลือกดีๆทางออกดีๆอย่างเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่แบบนี้ซึ่งเป็นมาตรฐานที่มาจากโรงงานได้รับรางวัลเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลกินรีทองมหาชนนะครับสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นครั้งที่หกประจำปี
ค่ะ อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาตรฐานการผลิตอื่นก็มานะ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ดังนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่านี่คือคุณภาพในการผลิตระดับสากลเลยอืม
ถูกต้องค่ะแล้ววันนี้ยิ่งพี่มนต์สิทธิ์มาการันตีด้วยตัวเองแบบนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เห็นคนนี้ไปที่ไหนสินค้าอะไรก็ตาม ซื้อตามกันหมดแล้ว
<laughs>
แต่วันนี้ค่ะ สิทธิพิเศษให้กับเฉพาะลูกค้า Rabbit Shopping ของเรา
อืม
ราคาโปรโมชั่นวันนี้เชื่อว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกคน เราใช้ดวงตากันมาหนักแล้ว วันนี้ต้องรีบดูแลอย่าปล่อยให้ถึงขั้นไปต้องล้มหมอนนอนเสื่อ แล้ววันนี้พี่ชัยสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า
จ้ะ
Rabbit Shopping ของเราเลยกับราคาพิเศษที่สุด ซื้อสองกระปุกแถมไปเลยอีกสองกระปุกคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ
อืม
บาทแม่จ๋ารับประทานต่อเนื่องยาวนานเต็มๆสี่เดือนเลยค่ะ
เริ่มของมีอาการแสบตาผ้ามัว อย่างเงี้ยเหมือนกับมีใครเอานิ้วมาจิ้มเลยครับ ก็พักนี้รู้สึกว่าเป็นบ่อยนะ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ กว่าเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนได้ปรึกษากับเพื่อนรุ่นน้องนะครับ แล้วก็ได้เห็นว่าวันนี้นะครับเขารู้สึกว่าเขาอาการเขาดีขึ้น จนกระทั่งผมนะครับได้สั่ง ไอพัทเบอรี่ของเบญจออยล์นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นการดูแลในเรื่องของสายตา ก็ทานมาได้ประมาณสักนะครับเดือนกว่าๆนะครับ รู้สึกว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันลดน้อยลง แล้วก็รู้สึกอาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ลองดูนะครับไอพัทเบอรี่ของเบญจออยล์ดีจริงๆครับ
เดี๋ยวเพลลี่นะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตบีบเลยว่าสารสกัดที่อยู่ในหนึ่ง softgel นะของเบญจออยล์ของเราคุณผู้ชมดูสิคืออัดแน่นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นสารสกัดเข้มข้นแบบนี้อัดแน่นอยู่ในหนึ่ง softgel แบบนี้แล้วละค่ะ
ปัญหาสายตาของพี่นะอาการมันจะแบบมันจะมัวมาก่อนอายุยังน้อยนะแต่เราเริ่มสายตาเริ่มเริ่มเริ่มแบบมัวมัวละเพราะอะไรเพราะว่าเราใช้สายตากับแสงเยอะเวลาขึ้นบนเวทีเนี่ยเราจะมองเห็นแฟนเพลงมัวมัวแบบ มันไม่ชัดพอไปหาหมอรู้ไหมหมอเขาบอกว่าเนี่ยมนต์สิทธิ์จอประสาทตาเริ่มเสื่อมแล้วนะเฮ้ยจริงเหรอหมอผมก็ตกใจนะเราใจเสียวูบเลยนะ จนมาเจอเบญจออยล์ ไอพลัสเบอร์รี่ก็เลยลองดูแค่วันละหนึ่งเม็ดตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพดวงตารู้สึกสายตาดีขึ้นตาไม่แห้งที่สำคัญนะครับเวลาไปร้องเพลงนะขึ้นคอนเสิร์ตเจอแฟนคลับถ่ายรูปแฟดเฟิดเข้าหน้าเข้าตาอู้ไม่ต้องห่วงครับผมไม่กังวลแล้วตัวนี้แหละครับช่วยผมได้สายตาผมใส สว่าง
น้ำมันต่างๆที่อยู่ในหนึ่ง softgel เนี่ยโดยเฉพาะจุดเด่นนะเขามีน้ำมันปลาคุณผู้ชมน้ำมันปลาซึ่งประกอบไปด้วยโอเมก้าสามซึ่งมีทั้ง
ค่ะ โอ้
ดี เอช เอ แล้วก็ อี พี เอ อันเนี้ยมันเป็นโครงสร้างของเยื่อจอประสาทตา
ว้าว
ดังนั้นเหมือนเราเติมอะเติมสุขภาพที่ดีให้กับจอประสาทตาตลอดเวลาทำให้จอประสาทตายังคงรับภาพได้เป็นปกติไม่แสบไม่ร้อนและภาพก็ยังคงชัดที่สำคัญคือเนี่ยคือเป็นผลิตภัณฑ์แรกๆเลยนะที่เอาน้ำมันปลามาดูแลสุขภาพตาของเราอืม
ใช่แล้วค่ะนอกนั้นยังมีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จ้า
Flaxseed Oil หรือว่าน้ำมันเฟล็กนั่นเองคุณผู้ชม
อืม
ตัวนี้เขาบอกเลยว่าอุดมไปด้วยกรดไขมันกลุ่มโอเมก้าที่ช่วยลดภาวะตาแห้งหลายหลายคนใช้ชีวิตมองจอต่างๆเล่นจอต่างๆมามากเกิดภาวะตาแห้งตาล้าตัวนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในรอบดวงตาด้วย
ใช่แล้ว และที่สำคัญนะชอบตามมาก็คือลูทีนและก็ซีแซนทีนใครที่เป็นคนดูแลสุขภาพสายตาจะต้องเจอสองตัวนี้มาคู่กันตลอดอันนี้มาจากดอกดาวเรืองนะและช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าดูแลความเสื่อมของจอประสาทตากรองแสงสีฟ้าแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยู วี จากพระอาทิตย์ให้เราเนี่ยมองทุกอย่างได้สบายตามากขึ้นอืม
หุยดีมากเลยนอกจากนี้ค่ะยังมี sea buckthorn ด้วยคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เขาบอกกินเบอร์รี่มันดีต่อดวงตาอยู่แล้วแต่ว่าในประเทศไทยไม่ได้หาง่ายแต่ในกระปุกนี้ของเบญจออยล์มีไงคุณผู้ชมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าช่วยนะในเรื่องของการอะไรลดอาการตาแดงค่ะแสบตาตาแห้งระคายเคืองนะคะเพราะในนี้อุดมไปด้วยประโยชน์ที่มีต่อดวงตาเต็มๆ
ใช่แล้ว อืม อืม อ๋อฮะ ครับผมอ่ะยังไม่หมดเท่านี้นะยังมีเพิ่มเติมก็คือตระกูลของบิวเบอรี่บิวเบอรี่คือราชาแห่งการบำรุงดวงตาอุดมไปด้วยแอนโทไซยานีนครับซึ่งมีส่วนช่วยในการลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาใช้สายตามาทั้งวันเจอแสงมาทั้งวัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม แล้วก็ยังช่วยถนอมสายตาทำให้ดวงตาแข็งแรงปิ๊งปังปิ๊งปังเหมือนที่พี่มนต์สิทธิ์เป็นเลย
ใช
โอ้โห ดี่มากแบบนี้ยังไม่หมดอีกคุณผู้ชมค่ะมี elderberry นะคะ
อ่า ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
ตัวนี้เขาบอกว่าต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญช่วยเรื่องของตาเรายังไงบ้างคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ช่วยเรื่องลดการเสื่อมของจอประสาทตายังไม่พอเหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงานอยู่หน้าจอใช้สายตาตลอดทุกวันเขาบอกว่านอกจากนี้ค่ะ
อือฮึ โอ้โห
ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้อีกพี่ชัย
เฮ้ยดี
ช่วยป้องกันโรคไขมันอุดตันนะคุณผู้ชมค่ะ หรือว่าหลอดเลือดหัวใจตีบตัวนี้ก็ช่วยได
อ๋
้
นี่ฮะโอ้โหหลายตัวเลยครับพี่มนต์สิทธิ์ครับ
อ ครับ
ค่ะ
ก็เป็นหลายตัวที่ผสมอย่างเข้มข้นรวมถึงอีกหนึ่งตัวคือแอนโทไซยานีน
ค่ะ ค่ะ
เด่นในเรื่องของการบำรุงสายตาในทุกๆด้านเลยทีเดียวพี่
ค่ะ
ใช่
นะฮะ
ยังยังไม่หมดนะจ๊ะเนี่ย
อ่ะยังไม่หมดเลยครับ
ยังยังมีวิตามินอีกเยอะแยะมากมาย
โอ้
โอ้โ
นะ
ยพี่โอ้ดี
ห
เออ
จังเลยไม่น่าเชื่อว่าแค่ softgel เดียวเนี่ยเข้มข้นจริง
คือคุณผู้ชม ใช่
ใช่
พี่ชัยคือได้ไปคุณผู้ชมค่ะพลิกหลังกระปุกได้เลย
อืม
คุณสามารถอ่านได้เลย แต่ที่สำคัญวันนี้ที่ต้องเร่งมือกว่าใคร
อืม
ก็คือรีบโทรรับโปรโมชั่นให้ทัน เพราะเฉพาะ Rabbit Shopping พอลลี่บอกเลย คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทได้ไปเลยกิน สี่ เดือนเต็มๆ แม่จ๋า สี่ กระปุกจากเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิด softgel ตราเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่ หนึ่ง กระปุก สามสิบ softgel ราคาปกติกระปุกละ เก้าร้อย บาท วันนี้พิเศษค่ะ ถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิด softgel ตราเบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่ สอง กระปุก รับเพิ่มฟรีทันทีอีก สอง กระปุก ราคารวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อย บาท แต่อย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้พิเศษจริงๆ เพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้ เราให้คุณเป็นเจ้าของ สี่ กระปุกในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตกเฉลี่ยเพียงวันละ เก้า บาท ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at sign Rabbit Shopping หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สินค้าของเราค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เดี๋ยวแพรรี่นะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตบีบเลยว่าสารสกัดที่อยู่ในหนึ่ง softgel นะของเบญจออยล์ของเราคุณผู้ชมดูสิคืออัดแน่นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นสารสกัดเข้มข้นแบบนี้เวลาคุณพ่อคุณแม่รับประทานไปถึงสามารถช่วยดูแลบำรุงทั้งในเรื่องของดวงตายังไม่พอคุณผู้ชมยังช่วยในเรื่องของการบำรุงสุขภาพองค์รวมได้อีกด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องของกลิ่น
ค่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นหอมเลยนะพลอย
อืมดูสิ
ใช่
ลี่นะเออ
กิน
เป็นกลิ่นหอมของเบอร์รี่ต่างๆคุณผู้ชมค่ะซึ่งวันนี้อัดแน่นอยู่ในหนึ่ง
เออใช่
softgel แบบนี้แล้วล่ะค่ะ
พออายุมากขึ้นเนี่ยการมองไม่ค่อยดีขึ้น หมอบอกว่าเป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะ ใช้สายตาหนักมาก แล้วก็เหมือนหยักใยอยู่ในตาเนี่ย ถ้าวันข้างหน้าเรามองไม่เห็นเราจะทำยังไง เราอยากเห็นรอยยิ้มของลูกแล้วก็หลานค่ะ ลูกเห็นเราเครียดก็เลยหาอาหารเสริมหลายๆตัวให้เราทาน จนได้รู้จักอาหารเสริม ไอพลัสเบอรี่เบญจออยล์ตัวนี้แหละ นี่แหละค่ะ กินทุกวันวันละหนึ่งเม็ด กินมาสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้อาการดีขึ้นมากๆเลยค่ะ มองเห็นมากขึ้น อายุเรามากขึ้น สายตาเราเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราสูญเสียการมองเห็น เราอยู่ในโลกมืดชีวิตเราจะอยู่อย่างไร ดูแลใส่ใจด้วย ไอพลัสเบอรี่ ป้าว่าตัวนี้ใช่ที่สุดแล้วค่ะ happy เลยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับอย่าต้องรอให้ถึงวัยเลขเดียวกับพี่มนต์สิทธิ์นะวัยอย่างผมแบบนี้คุณผู้ชมมันต้องเริ่มแล้วในการดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางทีมันยากจังเลยกลิ่นมันทำร้ายเราจังเลยทานยากแล้วมันจะได้อะไรยังไงไหมวันนี้คุณผู้ชมนี่คือ
อืม
softgel ของเขาซึ่งอยากจะบอกว่าข้างในเนี่ยเขาเข้มข้นมากแต่พอคุณใช้ไปจริงๆคุณจะรู้เลยว่ามันไม่มีกลิ่นแล้วก็ได้ความหอมจากเบอร์รี่เยอะมากที่สำคัญคือใช้ง่ายกินง่ายเดี๋ยวขออนุญาตชวนพี่มนต์สิทธิ์มากินอีกรอบหนึ่งพี่มนต์สิทธิ์ครับ
ว้าว
เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำให้ก่อนหนึ่ง
อ่
อ๋อเหรอ
แก้ว
ส่วนมากพี่พี่จะกินเลยก็ได้
า
อ๋อกินเลยก็ได้เหรอพี่เดี๋ยวผมขอ
เออคือพี่เป็นคนที่แบบว่ากินง่ายเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันมีกลิ่นหอมผลไม้
ครับ เอ
อ่
เราไม่ต้องห่ว
อ
า
งเรื่องนี้เนี่ย
เบอร์รี่เขาเข้มข้นเลยใช่ไหมฮะอันนี้
ค่ะ
กลิ่นนี่
คือง่ายๆคือวันละหนึ่ง softgel ใช่ไหมพี่
นี่นี่กลิ่นหอมผลไม้
อืม
ค่ะ
เนี่ย
วันละหนึ่ง softgel ใช่ไหมครับอ่าแบบนี้เลย
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
แบบนี้เลยนะฮะ
รอดูนะ
อืม
ดูนะดูนะดูนะ
ครับผม
อ่า
กินจริงจริงจริง
อ่า
อ่า
นี่แล้วก็ตามด้วยน้ำแค่นี้เลยแค่นี้เลยเห็นไหม
อุ๊ยกินน้ำน้อยมาก
อุ้ยได้ได้เลยพี่
มันไหลลื่นปื้นลงคอพี่มนต์สิทธิ์อย่างง่ายดายมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเอาจริงๆนะพี่ชัย
อืม ครับผม
ขนาดมีน้ำมันปลานะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวรบกวนเลย เพราะฉะนั้นรับประทานง่ายมากจริงๆ
อ่า
คุณผู้ชมค่ะ กับการดูแลดวงตาของเรา
ใช่และอยากจะบอกว่าใครที่กลัวเรื่องของ softgel นะ softgel เขาผลิตมาจากพืชด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ากลืนง่ายสัมผัสกับน้ำแล้วไหลลงคอได้ง่ายที่สำคัญคือเขาจะแตกตัวทำให้เกิดการดูดซึมสารที่อยู่ข้างในเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตเราก็มีปัญหาสายตาเหมือนกันขออนุญาตตามมาเลยคุณผู้ชมฮะแบบนี้เลยกินพร้อมพี่มนต์สิทธิ์เลย
ค่ะ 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 นี่ อืม โอ้ง่ายดายแบบนี้เลย
อ่ะ สบายใจเดี๋ยวใช้ต่อเนื่องตามไปผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมต้องมองอะไรชัดเหมือนที่พี่มนต์สิทธิ์มองชัดๆ
ใช่
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แน่นอน
คุณผู้ชมค่ะยิ่งนะ
อืม
ต้องเน้นย้ำเลยคุณผู้ชมว่าเขามาในรูปแบบของ softgel แบบนี้คุณผู้ชม
ครับ
จะทำให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราและเริ่มต้นการทำงานอ่ะ ง่ายขึ้นและมากยิ่งขึ้นกว่า สามเท่าจากทั่วไปนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอลลี่ก็เป็นคนหนึ่งที่โอ้โหใช้สายตาเยอะมากๆเลยขอรับประทานด้วยเลยแล้วกันค่ะ
ครับผม อืม
อ่า
เห็นไหม
ง่ายแบบนี้
เออ
ไหลง่ายจริงๆอ่ะกินน้ำน้อยเลย
ใช่ไหม คือเจอน้ำปุ๊บไหลลงคอเลยแล้วพออยู่ในกระเพาะเราเนี่ยมันจะแตกตัวได้เร็วขึ้นก็มีหน้าละกระปุกแรกปุ๊บพี่มนต์สิทธิ์บอกว่า
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่
เห็นผลเลย
ชัดเจนเลยตอนนี้พี่มองไปที่ไหนสบายใจสบายตา
อืม ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
เห็นแฟนเพลงเต็มไปหมดเห็นแม่ยกเต็มไปหมดแล้วก็ขึ้นทุกเวทีออกทุกรายการมันทำให้เราเนี่ยทำงานได้มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นต่อให้วัยอย่างพี่มนต์สิทธิ์หรือวัยอย่างผมหรือวัยอย่างคุณผู้ชมซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ก็ยังได้ด้วยที่สำคัญคือ
เออ ใช่
ค่ะ
พอบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากเบญจออยล์
ค่ะ
แบรนด์นี้อยู่ในประเทศไทยมากว่าห้าสิบปีแล้วนะแล้วเรื่องมาตรฐานการผลิตเขาไม่เคยจะให้เราสุดต้องกังวลเลยเพราะว่าอย่างโรงงานการผลิตนะครับผลิตภัณฑ์ ไอพลัสเบอรี่ เนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ได้รับมาตรฐานแล้วก็รางวัลการผลิตอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นรางวัลกินรีทองมหาชนนะครับสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นครั้งที่หกปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับรวมไปถึงมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ก็ได้รับมาหมดแล้วสำหรับมาตรฐานสากลครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้ววันนี้ให้พี่นวสิทธิ์ได้บอกอีกทีว่าเห็นบอกว่าถ้าไม่ดีจริงไม่มาบอกต่อ
อืม
ครับถ้าไม่ถ้าไม่ดีจริงนะพี่จะไม่มาพูดเลยเ
ครับ
ค่ะ
อืม
พราะว่าพี่เป็นคนที่ทานจริง
อ่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งอะพี่อะพอทานแล้วรู้สึกว่าทำให้พี่
า
ดวงตาพี่สดชื่นรักษาไว้เถอะแฟนเพลงทุกท่านที่ดวงตาของเรามีแค่สองดวงตาเท่านั้น
อ่า ครับ
ค่ะ
อืม
รักษาไว้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
ถูกต้อง
โดยเบญจออยนี่แหละ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าวันนี้ใครบ้างที่เหมาะกับการรับประทานตัวของเบญจออยล์
ครับ
ไอพลัสเบอรี่ตัวนี้นะคุณผู้ชมค่ะอย่างแรกเลยผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการใช้สายตาในเวลากลางคืนหรือเวลาเรามองที่มืดคุณผู้ชมโดยเฉพาะใครที่ขับรถต่างๆพี่ชัยอันตรายมากนะ
อือฮึ ใช่แล้วใช่แล้วอืม
ถ้าในตอนกลางคืนเราไม่สามารถปรับโฟกัสดวงตาของเราได้รวมไปถึงค่ะผู้ที่ใช้สายตาเป็นระยะเวลานานต้องเพ่งจอนานๆต้องทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆหรือว่าผู้ที่เกิดโรคเกี่ยวกับเสี่ยงดวงตา
อ่า
เสี่ยงที่มันเกิดโรคกับดวงตาคืออะไร
เจอลมเจอฝุ่นเจอ pollution ต่างๆอืม
ต่างๆคุณผู้ชมคะรวมไปถึงผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์บ่อยๆอย่างตัวเพลลี่เองเนี่ยมีอาการตาล้าตาแห้งบ่อยมากๆคุณผู้ชมหรือว่าผู้ที่เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะทำไมไอสิ่งที่เรามันเคยมองเห็นจับโฟกัสง่ายๆใกล้ๆแบบนี้เราเริ่มมองไม่เห็นแล้วหรือเปล่าวันนี้ต้องหันมารับประทานแล้วนะคะรวมไปถึงคนที่มีสายตาแห้งคุณผู้ชมขาผู้ต้องการดูแลดวงตาและผู้ที่เดี๋ยวนี้ติดกันหมด
เออคิดไม่ถึงเนอะเออเออ อือ อ่า อืม ครับ
กว่าจะนอนบางท่านบอกว่าปิดไฟในห้องหมดแล้วแต่แสงจากหน้าจอที่เราสไลด์อ่ะ
จริง
ใช่คุณผู้ชมค่ะ blue light แสงสีฟ้าก็ทำลายจอประสาทตาของเราโดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกินบำรุงรวมไปถึงค่ะผู้ที่เคยทำงานแบบพี่มนต์สิทธิ์ต้องอยู่กลางแจ้งต้องสู้กับแสงพระอาทิตย์ต่างๆนะคุณผู้ชมหรือว่าผู้ที่ชอบอย่างที่บอกไปอ่านหนังสือดูจอทีวีทุกอย่างล้วนใช้สายตาเอาเป็นว่าวันนี้ไม่ว่าจะพฤติกรรมแบบไหนเราต้องเลือกดูแลตัวเองกับอาหารเสริมจากเบญจออยล์ตัวนี้แล้วพี่ชัย
อืม กลางแจ้ง อ่า ใช่แล้วครับแล้วพอขึ้นชื่อว่าเป็นเบญจออยล์ปุ๊บนะครับเราก็ไว้วางใจแล้วพอพี่มนต์สิทธิ์มายืนยันอยู่ในรายการด้วยเฮ้ยมันยิ่งบอกว่าไว้ใจได้แบบคูณสองคูณสามขึ้นไปอีกเพราะว่าคุณภาพของเบญจออยล์ก็การันตีแล้วผลลัพธ์จากที่เกิดขึ้นจากพี่มนต์สิทธิ์ก็การันตีด้วยจึงทำให้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เบญจออยล์ ไอพลัสเบอรี่กระปุกนี้ครับคุณผู้ชมจัดโปรมากี่ครั้งก็มียอดซื้อซ้ำถล่มทลายตลอดเวลาสุดท้ายจริงๆนะครับเพราะงั้นต้องรีบโทรสั่งซื้อกับเราตอนนี้เลยกับเบญจออยล์
อืม ค่ะ
ไอพลัสเบอรี่เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่บุญสิทธิ์ส่งท้ายความสนุกหน่อยเนี่ยสายตาเรามองอะไรก็ชัดแล้วเออแล้วลาไปเลยครับ
โอ้โห เป็นประกายแล้ว ลาไปกับบทเพลงเพราะๆจากพี่มนต์สิทธิ์เลยค่
เลยครับ
ได้เลยได้
ะ
ผม
จัดให้นะ
อ่า
สองนะเป็นของพี่ สองนะเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร บอกพี่หน่อยได้ไหมถ้าเขียนถึงใครกันนอชอบคน ได้อ่านสำนวนจ้าจ้ารู้ไหมน้ำตาของพี่จะหล่น ยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทนโท คนละไม่น่าหลายใจ พี่แสนอาลัยรีบตอบจดหมายส่งให้น้องคืน หากแม้นเจ้ามีชายอื่นก็อย่ามาฝืนบอกรักพี่ชายให้น้องโชคดีต่อแต่นี้จะไม่รักใคร พี่ถึงนอนร้องไห้เสียใจเพราะจดหมายผิดซองช้ำใจแล้วเพราะจดหมายผิดซอง
ทำงานกลางแจ้งอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ รู้สึกว่าแสบตาฝ้าฟางแล้วมันก็แสบตาเวลาเราเจอแสงสว่างอย่างเงี้ยทำให้เรา มันหงุดหงิดอะค่ะเป็นกังวลค่ะกลัว สายตาเสียคือกลัวเราจะมองอะไรไม่เห็น พอดีลูกพาไปหาหมอหมอก็บอกว่า วุ้นในตาเสื่อมเพราะอายุมากแล้วแล้วพอดีหลานน่ะรู้จักกับเบญจออยล์เขาก็แนะนำให้ป้ามาทานของเบญจออยล์เนี่ยทานมาก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเราต้องทานต่อเนื่องใช่ว่าวันสองวันมันจะหายมันก็ไม่ใช่อะค่ะ ได้ทานตัวนี้แล้วตามันรู้สึกว่าดีขึ้นมองเห็นชัดป้าก็เลยมีความสุขใช้ผลิตภัณฑ์ของเบญจออยล์นี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าสำหรับป้าคิดว่าดีใครจะมาแนะนำตัวอื่นป้าไม่เอาละคือตัวเนี้ยถูกกับป้าป้าขอแนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเบญจออยล์ ทานแล้วป้า happy มาก โอเคเลยค่ะใครสนใจก็ตามป้ามาทานกันนะคะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิด softgel ตราเบญจออยล์ไอพลัสเบอรี่หนึ่งกระปุก สามสิบ softgel ราคาปกติกระปุกละ เก้าร้อย บาท วันนี้พิเศษค่ะ ถ้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิด softgel ตราเบญจออยล์ไอพลัสเบอรี่สองกระปุก รับเพิ่มฟรีทันทีอีก สอง กระปุก ราคารวมทั้งสิ้น สามพันหกร้อย บาท แต่อย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้พิเศษจริงๆ เพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้ เราให้คุณเป็นเจ้าของ สี่ กระปุกในราคาเพียง หนึ่ง พันเก้าสิบ บาทเท่านั้น ตกเฉลี่ยเพียงวันละ เก้า บาท ที่สำคัญจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ สอง หก หรือ แอดไลน์ at sign Rabbit shopping หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยนะคะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สินค้าของเราค่ะ ส่งเร็วส่งไวภายใน สองถึงห้า วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ